พวกเรารู้ลำดับรู้ขั้นตอนการ กระบวนการยุติธรรมดีนะข้อกฎหมายเราอาจจะไม่รู้ชัดไม่รู้แน่หรอกค่ะแต่ว่ากระบวนการทางกฎหมายพวกเรารู้ค่ะ ไม่ต้องมาข่มขวัญหรอกนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะเอาผิดกล้วยก็คงจะเป็นคดีใหม่มาเอาผิดอีแจ๊ะหรืออีกุลาก็คงจะเป็นคดีใหม่การที่แม่สาไปพูดพาดพิงใครการที่แม่สาไปพูดหมิ่นประมาทใครนั่นคือคดีหมิ่นที่เป็นคดีใหม่สวนหวายคือสวนหวายเป็นคดีไปแล้วนะคะคดีที่เป็นคดีไปแล้วไปถึงชั้นศาลแล้วป่าไม้จะมารำพึงรำพันอะไรมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ นะถ้าเราไปพาดพิงป่าไม้ในแบบไหนก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาทไปค่ะ นะ มันก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาทส่วนคดีไหนที่มันไปถึงชั้นศาลแล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปเพิ่มไปเติมไปสุมไฟได้ตลอดเวลาหรอกค่ะ นะ อันนี้คือเรื่องจริงที่จะเล่าให้ทุกๆคนฟังว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คดีไปถึงศาลแล้วคุณอยากจะเอาอะไรไปเสริมไปเสียบไปเติมคุณจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้นะ มันทำไม่ได้ ถ้าโง่ก็ไม่ต้องพูดค่ะ นะ ไม่ต้องบอกหรอก ข่มขวัญได้เฉพาะคนที่ขวัญอ่อนแล้วก็คนที่เขาไม่รู้ขั้นตอนเท่านั้นแหละ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยด่าใคร จะโกรธยังไงไม่เคยด่าใครเลยสักคน แต่ปัจจุบันไม่ค่อยอดทน ด่าเป็นคนๆให้จำกันไป
คำพิพากษาออกแล้วแม่สาไปคัดมาแล้วนะคะ แต่แม่สาจะไม่พูดถึงคำพิพากษาหรอก นี่นะคือไปเอามาแล้ว ไม่ให้ดูข้างหน้านะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นการสร้างประเด็นแล้วก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่มีที่สิ้นสุดอะค่ะพี่หมวยสวัสดีค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนก็จะได้เห็นเพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องเป็นผู้โพสต์อยู่ดีนะคะตอนนี้ บอกให้รู้ว่าเราได้คำพิพากษามาแล้วแล้วก็ไม่มั่นใจว่าคำพิพากษานี้เสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะตอนแรกๆเหตุที่ว่าจำเลยทำไมไม่โพสต์คำพิพากษาก็คือ ที่ศาลยังพิมพ์ไม่เสร็จหรือทำเอกสารอะไรไม่เสร็จนี่แหละค่ะแต่ว่าตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้เสร็จแล้ว เมษา นั่นแหละตอนนี้เสร็จแล้วแม่สาจะไม่อ่านคำพิพากษาให้พวกเราฟังลูกพี่โกโก้สวัสดีค่ะเพราะว่าทุกคนจะต้องได้เห็นที่ อีกฝั่งหนึ่งเขาจะต้องโพสต์ให้ทุกคนได้เห็น นั่นแหละก็จะไม่บอกเนื้อในข้างในนะคะ ถ้ายังพาดหัวแรงๆยังทำหน้าคลิปแรงๆนะคะยังตั้งหัวข้อหน้าคลิปแรงๆยิ่งแรงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเจ็บแม่ก้าวสวัสดีค่ะ เบาได้ก็เบา เน้นไปเล่นที่อื่นก่อนก็ดี เพราะว่า มันจะมีความไม่ปลอดภัยในตัวเธอเองนะ วันนี้เมื่อเช้านะคะ เมื่อเช้า แม่สาเข้าไปเม้นในช่องแม่ยานว่าตำรวจทีมทำคดีน้องทักมานะ จริงๆก็โทรมาแหละค่ะ แต่ว่าแม่สาไม่ได้รับสายมัวอาบน้ำอยู่ก็เลยทักตอบไป ทางเจ้าหน้าที่ก็ถามแค่ว่า อันนี้สำหรับส่วนตัวแม่สานะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับที่โทรไปหาใคร หรือว่าใครจะโทรไปหาใครนะคะ ส่วนตัวแม่สาแล้วตำรวจถามว่า วันไหนจะมีอ่านคำตัดสินคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นี่แหละ นะคะแม่สาก็เลยบอกไปว่ายังไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าเราก็ต้องรอเอกสารที่มาจากอัยการนะคะ เราต้องรอเอกสารแจ้งมาจากอัยการว่ามีกำหนดอ่านวัน มีกำหนดวันอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะ เราถึงจะรู้นะ ปกติก็จะมีส่งหนังสือมานี่ก็เป็นเดือนนะคะ กว่าจะที่จะถึงวันอ่าน จะต้องส่งหนังสือมาบอกเราเป็นเดือนนะ เย็นแล้วดิ้งเก็บได้แล้ว เย็นแล้ว แต่แม่ยังไม่ถึงขั้นหนาว อันนี้อัปเดตคดีน้องชมพู่นะคะ แม่สาเจ้าหน้าที่ตำรวจที่โทรมาถามก็ตามนี้ไม่มีอะไรที่มันมากมายนะ ไม่มี ข้อความอะไรที่เยอะมากกว่านี้นะคะ นอกจากถามวันที่ อ่านคำพิพากษาคดีในศาลอุทธรณ์ชั้นศาลอุทธรณ์นะคะศาลชั้นอุทธรณ์พี่ติ๊กสุดสวยสวัสดีค่ะ ไม่มีอะไรมากมาย มีแค่นี้ที่ตำรวจถามมานะ เพราะว่าตำรวจทำคดีใช่ไหมคะเขาก็ต้องย่อมอยากติดตามความคืบหน้าของคดี คดีอยู่ใน คดีพ้นจากมือตำรวจไปแล้วไปอยู่ในอัยการอัยการก็ส่งต่อที่ศาลเพราะฉะนั้นความคืบหน้าอะไรที่อยู่ในศาลก็ของคดีก็คือจะอยู่ในศาลนะคะ ความคืบหน้าของคดีก็จะอยู่ในศาล โจทก์ก็คืออัยการเราเป็นโจทก์ร่วมนะคะ เวลามีความเคลื่อนไหวอะไร ท่านอัยการก็จะส่งหนังสือมาที่เรา เราเป็นโจทก์ร่วม เราเป็นผู้เสียหายนะคะ เราเป็นผู้ร้องทุกข์เราเป็นผู้เสียหายคดีนี้นะอัยการเป็นผู้ทำคดีโดยตรงแล้วทีเนี้ย เวลามีความเคลื่อนไหวอะไร ท่านอัยการก็จะส่งหนังสือมาที่เรา ส่งหนังสือมาที่เรานะคะ เน้นส่งหนังสือมาที่เรานะ เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดี ก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ คำพิพากษาศาลอุทธรณ์ก็ยังไม่มีกำหนดเวลามา ยังไม่มีกำหนดวันมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีข่าวอะไรตรงไหนก็อย่าไปตื่นเต้นนะคะ แล้ว คดีแบบนี้นะคะ คดีแบบนี้คดีที่มีผู้ร้องทุกข์ร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน แล้วก็ทำสำนวนคดีส่งไปที่อัยการ มันเป็นการกลั่นกรองเป็นชั้นๆนะคะ คดีสวนหวายของแม่สาก็เหมือนกัน มันเป็นการกลั่นกรองเป็นชั้นๆ แม่สาไม่เข้าใจว่าคนอ้วนต้องการจะข่มขู่หรืออะไร แต่ว่าข่มขวัญได้เฉพาะคนขวัญอ่อนนะคะ จะข่มขวัญอีดำไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเรารู้ระบบอะไรพวกนี้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วแจ๊ก็เหมือนกับว่า พร่ำอยู่อย่างเงี้ยจน ถ้าแค่ลำดับขั้นตอน เขาเรียกว่าอะไรนะ ลำดับขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมายที่เราจะต้องรักษาสิทธิ์ของเรา แจ๊ว่าแจ๊ก็รู้ลำดับเยอะนะคะรู้ลำดับอย่างถูกต้อง ทุกขั้นตอนนะแต่ว่าในเรื่องราวของข้อกฎหมายอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้รู้มากเท่าท่านทนายหรือว่าผู้ที่รู้กฎหมายจริงๆแต่รู้ขั้นตอนความเป็นความไปความมานะคะว่าเราถึงขั้นนี้เราจะต้องไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้จะไม่ยอมให้ใครมาข่มขวัญได้ง่ายๆแน่นอนนะคะนะ คำพูดของคุณนะคะมันจะข่มขวัญคำพูดของคุณจะข่มขวัญได้เฉพาะคนขวัญอ่อนแล้วก็คนที่ไม่รู้หนังสือไม่รู้กฎหมายไม่รู้ขั้นตอน นะ การที่จะออกมาบอกว่า แม่สาปากดีแม่สาไลฟ์พูดถึงคนนั้นคนนี้ที่มาพูดถึงว่าเรื่องเกี่ยวกับการประกันตัว 50,000 ประกันตัว 200,000 อะไรการที่เราออกมาพูดแบบนี้นะคะ นะ มันไม่ได้ทำให้เราเสียขวัญได้หรอกค่ะไม่ได้ทำให้คดีมันเปลี่ยนไปยังไงได้เลยนะคะ ตำรวจต้องรวบรวมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมหมดแล้วนะ ถึงส่งให้อัยการค่ะเขาต้องพร้อมหมดแล้วต้องเก็บทุกรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยคือเขาพอแล้วตำรวจคือมั่นใจแล้วพอแล้วแค่นี้ถึงได้ส่งทั้งหมดไปที่อัยการเพื่อที่จะกลั่นกรองเป็นลำดับที่2นะคนร้องทุกข์คือป่าไม้ค่ะป่าไม้ก็มาร้องทุกข์ว่าฉันเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้คนนี้เป็นคนทำนะ ตำรวจป่าไม้มาร้องทุกข์กับตำรวจตำรวจก็มาสืบมาเสาะนะคะตำรวจก็มาสืบ นะสืบสวนสอบสวนความเป็นไปความเป็นมายังไงเขาก็รวบรวมพยานรวบรวมหลักฐานต่างๆคิดว่าพร้อมแล้วคิดว่าพอแล้วก็ไปส่งที่อัยการเพื่อจะกลั่นกรองเป็นชั้นที่2พออัยการกลั่นกรองเป็นชั้นที่2เสร็จสั่งฟ้อง ข้อมูลจะไปที่ศาลนะข้อมูลจะไปที่ศาลส่วนผู้ที่จะอธิบายเรื่องราวของ ความเสียหายแทนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็คือท่านอัยการ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ตำรวจรวบรวมไปส่งที่อัยการแล้วก็คืออยู่ที่อัยการนะคะก็พ้นมือตำรวจไปแล้วพอท่านอัยการส่งไปที่ศาลก็คืออยู่ที่ศาลนะคะการที่จะมาบอกว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะต้องมาทำอะไรกับแจ๊ได้อีกมันต้องเป็นคดีใหม่ค่ะ นะพี่โจสวัสดีค่ะ มันจะต้องเป็นคดีใหม่พี่โจฝากด้วยนะคะอย่าให้ใครมาข่มขวัญ FC เราได้ค่ะพี่โจทุกพวกเรารู้ลำดับรู้ขั้นตอนการ กระบวนการยุติธรรมดีนะข้อกฎหมายเราอาจจะไม่รู้ชัดไม่รู้แน่หรอกค่ะแต่ว่ากระบวนการทางกฎหมายพวกเรารู้ค่ะ ไม่ต้องมาข่มขวัญหรอกนะ ถ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้จะเอาผิดกล้วยก็คงจะเป็นคดีใหม่มาเอาผิดอีแจ๊ะหรืออีกุลาก็คงจะเป็นคดีใหม่การที่แม่สาไปพูดพาดพิงใครการที่แม่สาไปพูดหมิ่นประมาทใครนั่นคือคดีหมิ่นที่เป็นคดีใหม่สวนหวายคือสวนหวายเป็นคดีไปแล้วนะคะคดีที่เป็นคดีไปแล้วไปถึงชั้นศาลแล้วป่าไม้จะมารำพึงรำพันอะไรมันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ นะถ้าเราไปพาดพิงป่าไม้ในแบบไหนก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาทไปค่ะ นะ มันก็จะเป็นคดีหมิ่นประมาทส่วนคดีไหนที่มันไปถึงชั้นศาลแล้วมันก็จะไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปเพิ่มไปเติมไปสุมไฟได้ตลอดเวลาหรอกค่ะ นะ อันนี้คือเรื่องจริงที่จะเล่าให้ทุกๆคนฟังว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คดีไปถึงศาลแล้วคุณอยากจะเอาอะไรไปเสริมไปเสียบไปเติมคุณจะทำอะไรยังไงเมื่อไหร่ก็ได้นะ มันทำไม่ได้ ถ้าโง่ก็ไม่ต้องพูดค่ะ นะ ไม่ต้องบอกหรอก ข่มขวัญได้เฉพาะคนที่ขวัญอ่อนแล้วก็คนที่เขาไม่รู้ขั้นตอนเท่านั้นแหละ คดีไปถึงศาลแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาจะแจ้งความอะไรสาวิตรีก็เขาจะต้องทำขึ้นมาใหม่เขาจะต้องมีคดีอันอื่นอันใหม่ถ้าเกิดว่าเป็นเราไปหมิ่นประมาทเขาไปหมิ่นประมาทเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็จะต้องดำเนินคดีเราในเรื่องเกี่ยวกับหมิ่นประมาทแต่เรื่องเกี่ยวกับสวนหวายนะคะคดีมันไปถึงศาลแล้วคดีไปถึงศาลจนได้ประกันตัวจนอะไรแล้วนะคะมันอยู่ในขั้นนั้นแล้วเหลือแต่สู้กันในศาลเราจะสู้หรือว่าเราจะหยุดเราจะยืนเราจะถอยเป็นเรื่องของจำเลยค่ะเป็นเรื่องของโจทก์กับจำเลยกับศาลที่จะต้องเคลียร์กันคุยกัน นะท่านจะต้องพิจารณาคดี นะเพราะฉะนั้นการที่จะมีใครมาโพธนาด่าใครจะมาดูถูกกันอะไรกันมันเป็นเรื่องของคดีหมิ่นค่ะเป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทกันเห็นคดีชมพู่มาก่อนใช่ไหมคะคดีชมพู่เนี่ยเป็นตัวอย่างได้ดีที่สุดโดยที่จริงๆแล้วไม่ต้องอธิบายเลยแล้วเป็นยังไงล่ะคะ ศาลสะเทือนไหมไม่ค่ะสำนวนก็คือสำนวนคดีก็คือคดีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงก็คือข้อเท็จจริง พวกคุณจะเอาน้ำลายมาตีกันมาฆ่ากันข้างนอก หนักไหมคะคดีชมพู่โจมตีกันยังกับสงครามโลก ทำอะไรได้ไหมคะ ข้อมูลในศาลสะเทือนไหมไม่เลยค่ะ คดีน้องชมพู่ในศาลสะเทือนไหมไม่สะเทือนข้างนอกนี่มีอะไรกันบ้างคนนั้นฆ่ากันอย่างนั้นคนนี้ล่อลวงไปฆ่าตรงนี้คนนี้ไปทำอย่างนี้ไอ้นี่แช่น้ำแข็งไอ้นี่ไปทำอย่างนั้นไอ้นั่นถูกข่มขืนอะไรอะไรอะไรสารพัด ทำให้หลักฐานในศาลสะเทือนไหมคะไม่ค่ะ พวกคุณเข้าใจกันไปเอง แล้วก็ฟาดฟันกันเองถุยน้ำลายใส่กันเอง คดีใหญ่ขนาดนั้นยังไม่สะเทือนเลย นะแล้วเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ ข่มขวัญได้เฉพาะคนที่ขวัญอ่อนแล้วก็คนที่ไม่รู้กฎหมายแล้วก็คนที่ดักดานไม่ยอมเปิดหูเปิดตากะโหลกกะลาอะไรมาดูโลกข้างนอกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มันจะมีคนจำพวกที่รู้ แล้วก็ รู้แต่อยากสะใจนะรู้ว่า ไอ้คนเนี้ยมันหลอกมันตอแหลแต่อยากสะใจ ก็เฮละโลเอาเลยเอาเลยอยู่อย่างนั้นก็เชียร์อยู่อย่างนั้นจริงๆแล้วเขาไม่ได้เชื่อคุณหรอกค่ะแต่ว่าเขาอยากสะใจเพราะความเกลียดชังแม่สานะ FC คุณไม่ได้เชื่อคำพูดคุณหรอกเขาก็ฉลาดค่ะเขาก็รู้นะคนก็โตเท่ากันแล้ว นะ คนเราโตเท่ากันแล้ว ที่เขายังเย้ยวๆอยู่นั่นน่ะไม่ใช่เขาเชื่อคำพูดของคุณหรอกค่ะแต่เขาอยากฟังทุกประโยคคำพูดของคุณที่ถมถุยมาที่ฉัน เขาเอาสะใจค่ะ ถามว่าเขาโง่ไหมเขารู้ทันคุณไหมรู้ทันค่ะ คนเรานะ คนที่เป็น FC คุณเขาอายุมากกว่าคุณอีก ถ้าแม่สาพูดผิดว่า FC คุณรู้ทันคุณ แต่เขายังฟัง แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้รู้ทัน ถ้าโง่ก็ขออภัยด้วยนะคะ ที่คิดผิดนะ ถ้าแม่สาคิดผิดว่าจริง ๆ แล้วคุณไม่ได้รู้ทัน แต่คุณโง่ที่ฟังพวกมัน แล้วก็เย้ยวเย้ยวหัวเราะขำกัน ถ้าคิดผิดก็ขอโทษนะ แต่แม่สาคิดว่า FC ของฝั่งตรงข้ามอะรู้ทัน แต่ฟังแต่เชียร์เพราะต้องการสะใจนะ ถ้าเข้าใจผิดก็ขออภัย